รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน โดยเชื่อมั่นนะคะเห็นถึงทางออกปัญหาเมียนมาพร้อมขอบคุณไทยที่สนับสนุนบทบาทประธานอาเซียน โดยเผยว่ากลุ่มประเทศอาหรับนั้นพร้อมจับมืออาเซียนพัฒนาพลังงานทางเลือก ในช่วงของการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก และการประชุมที่เกี่ยวข้องณกรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย นายมาริษ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เข้าหารืออย่างไม่เป็นทางการแบบขยายในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ถึงบทบาทสำคัญของอาเซียนในการขับเคลื่อนฉันทามติ ห้า ข้อ โดยเฉพาะการสนับสนุนการฟื้นฟูในเมียนมาหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวการประชุมคณะกรรมาธิการสำหรับเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยรัฐมนตรีประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนและคณะมนตรีประสานงานอาเซียน ความร่วมมือด้านความมั่นคงและวิสัยทัศน์อาเซียน สองพันสี่สิบห้า การประชุมอาเซียน จี ซี ซี Ministerial Meeting ซึ่งเป็นการหารือระหว่างอาเซียนและกลุ่มประเทศความร่วมมืออ่าวอาหรับและยังได้ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ซึ่งสนับสนุนข้อเสนอจัดตั้งกลไกประสานความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในเมียนมา ซึ่งเป็นการจุดประสานงานหลักเพื่อระดมการสนับสนุนการฟื้นฟูประเทศเมียนมาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนกับคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับได้ส่งเสริมการค้าและการลงทุน การผลักดันความตกลงการค้าเสรี ระหว่างสองกลุ่มประเทศเพื่อเพิ่มปริมาณการค้า ความร่วมมือด้านความมั่นคงทางอาหารและพลังงาน โดยเฉพาะพลังงานทางเลือก